ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนดูดเจ้า Triflow นะคะ เจ้า Triflow ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ใช้บริหารการเพิ่มปริมาตรปอดค่ะ ก็คือวิธีการใช้นะคะก็จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยนั่งตัวตรงบนเก้าอี้ หรือหากว่าถ้านั่งไม่ได้เนี่ยให้ญาตินะคะ ปรับหัวเตียงขึ้นมาให้อยู่ในท่านั่งนะคะ หลังจากนั้นใช้มือนะคะข้างหนึ่งจับบริเวณฐานนะคะ จะเห็นว่ามีลูกบอล3ลูก วิธีการดูดก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลย ให้เราหายใจเข้า ลึกๆ แล้วก็ออกปกตินะคะ ประมาณ2รอบ เข้า ออก จากนั้นนะคะ ใช้ปากนะคะ อมบริเวณเมาส์พีซตรงนี้นะคะ และดูดขึ้นแรงๆ ให้ลูกบอลทั้ง3ลูกเนี่ยขึ้นนะคะ อย่างน้อยดูดให้ขึ้นสัก2ลูกค่ะ ลองดูนะคะ 1 2 3ทำแบบนี้ค่ะ วิธีการดูดนะคะ จะดูดประมาณสัก 3-5 ครั้ง ห้ามเหนื่อยจนเกินไป ถ้ามีอาการเหนื่อยหรือหอบ หายใจสั้นตื้น เวียนหัวให้พักนะคะ